I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy.
อ้าว เฮ้ยแป๊บนึง เราจะบอกว่ายังไงดี เริ่มจากก่อนแรกจะทำอะไรก่อน
เออ ต่อไข่เนี่ยใส่ไข่
ตอกไข่ <laughs> ตอกไข่ นี่นะคะ ขนมหวานของเราเนาะ
เราจะเอาน้ำตาเก็บไว้อย่างเงี้ย
ก็ น้ำตาไข่เหรอ มีตรงไหนอะ ถ้ามันร้องมันมีร้องไห้ไหม
มันมีที่มันมีติเกอร์มันอะอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ อีกก็ได้
ติเกอร์
โอเค ตอกเลย ลองตอกดู
เอาเจอใส่ก็ติดไหนเนี่ย
นะลองตอกดู
เดียวมาใช่ไหม อีกอ่ะ
ไม่เข้าเลย
เออก็ใจใส่
นี่ เดี๋ยวน้ำตาไหล น้ำตาไม่มีแล้วมีเข้ามาใกล้นิดนึงกล้อง
มี นี่นะคะ
อย่าอยู่นิ่งๆ
นี่นะคะมันจะมี
อยู่นิ่งๆ
นี่เข้ามาใกล้เนี่ย
น้ำตา มันค้างไว้อยู่นะคะ
มันก็อยู่ใกล้ๆแป๊บนึง น้ำตาไม่เห็น ไม่เห็นน้ำตา นี่
นี่
น้ำตาไข่นะคะเนี่ย ถ้ามันร้องไห้ก็จะออกมาเนี่ยนี่
อีกนิดนึง เขาเรียกว่าน้ำตาไข่
อันนี้ร้องไห้แล้ว นี่ อันนี้น้ำตาไข่
มีแค่สามหยด น้ำตาใคร
โอ้มีเยอะจังเลย แต่ว่า
แปลว่า
ไม่มีผิดพลาดดีกันนะ
มัน
มันก็น่าจะลาดนะมั้ง
มาดูใกล้ๆนี่ นี่นะคะ ตอกไข่แล้วก็เอาลงไปนะ นี่ แล้วก็นี่น้ำตาของมัน แล้วก็ใส่ในนี้เลยนี่
ตายกัน
เขาเรียกว่าน้ำตาไข่ว่ะ
หืม
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เรียกตามเขา
ปักไฟตัวเดียวมันได้อะ มันเอากาปักให้ใหญ่นะ
นี่นะคะ ได้ 2สัก
เอาใส่อันเดียวเลยนะ
เราจะทำแค่10ฟองนะคะ
เออจัง จังเอา
คงไม่รู้สึกมั้ง มาเห็นสาวสวยเลยแบบว่า แต่กล้องมือสั่น ไม่ใช่แล้ว ถ้าเป็นน้องคำแพงนี่สั่นแน่นอน
เอ้ยแล้วกันไหนอยู่เหรอ
ไปทำงานที่เด็ก
อ๋อตัวมัน
นี่
เดี๋ยวชอบกินอะไร
น้องใหญ่ด้วย
แล้ว
แล้วก็ ล้างมือยังจ้ะ
ยังอ่ะ
จบไป เอาอันนั่นมันออกใยมันออกเตี้ย
อะไร อะไรลูก
โอ้เอาจานมาทางหน่อยค่ะ
ไม่ใช่ไข่แดงอะไข่เหลือง
เขาเรียกว่าไข่แดงค่ะ
อ๋อ ก็ใช่
โอ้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 เราตกแล้วลูก
โอเคนี่ ก็เอาแค่ตรงนี้เองนะทุกคน
เอาใส่นี้ก็ไม่รู้
เราชอบให้มันอย่างนั้นเลย
ใส่ถุงอ่ะ
ใส่ถุงให้ดี
ดูสิ
โหให้ถือ
อีกแล้วนี่นะ
สองจานนั่นนี่
เอออีกนะ
อ๋อ
อ๋อ ใส่เอาใหญ่เต้ถง
แค่นี้วาง
นี่ค่ะ
ไว้ที่นี่เดี๋ยวก่อน อ่ะลองดู
ล้างมือล้างมือ
ล้าง <laughs> พี่หอมแก้วไว้ใจตัวเอง <laughs> ล้างแล้ว
ล้างแล้วล้างแล้ว
งั้นก็พี่หอมแก้วทำคนเดียว <laughs> นี่ ดูนะ อันนี้ก็เอาออกนี่ใยนี่
กำซีใครจะได้ล่ะ
มาแตกอันนี้มันแข็งแรงดีอยู่ ไข่แข็งแรงดี
มืออ่อนๆอีกก็ได้
แต่ว่าตอนนี้เรามีแค่ ใบเตยนะคะแต่ว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นแบบไหนยังไม่รู้เลยตอนนี้
กลิ่นมะลิเรายังไม่มี
ถ้ากลิ่นมะลิมีมันจะหอมเนาะ
เพราะว่าเป็นทางผ่านอยู่นะแต่ลืมซื้อ
คือจะเป็นสูตรของเราเองเลยเพราะว่าจริงๆขนมไทยเขาใส่มะลิไงแต่ว่าทางนี้คือแบบไม่มีก็ต้อง
มันไม่ครบ
ทำเป็นแบบว่าสูตรของสาวเชียงตุง คุณ action ก่อน
อ้าว
มันขวางอ่ะ
ย่อยตั้งเหนือก้อนหน่อยมันจะยุ่ตั้งเหนือละ
เราได้ฟังอ่ะ เอ๊ะ
มีคือมันเดี๋ยวก็น่าหน่วยมันยังไม่แตกแต่แน่
บีบไข่เละ อย่าคิดลึกนะ
ไข่แดง
เจาะไข่แดง
ลองดิ ผมมีกินกันเนาะ
เออ
จิ้มหวยแน่นอนเขากดกระตุ้มมันเนี่ย ลองทำก่อนถ้าอร่อยเราค่อยทำอีก
ใช่แล้ว
<laughs> นี่ไปแล้ว ลองเพื่อ ไป นี่แล้วก็
ดอกเดียวกันได้นะ
เตี๋ยวคือเขาก็เนี่ย
ได้ละ
ต่อด้วยสาวคนต่อไปนะ <laughs> คือแบบคลิปนี้เราไม่เน้นแบบว่าอาหารเราเน้นแต่สาวๆนะคะเราจะถ่ายแต่สาวๆของกินไม่สำคัญ <laughs>
มาใกล้ๆตรงนี้หน่อยสิน้องจันทิพย์ อยู่นั่นอยู่เจ้าเองกินหมด
เดี๋ยวไอ้ใหญ่ตีดีเปิดใส่สังเกตหน่อไปใส่น้ำมันกันนะ
เออ
ไม่เป็น
ถามก่อน
นะ ละเอียด เอาน้ำนี่จังใส่
ร้อนจิ๊กจ๊ก น้ำตาใส่ไปเลย
น้ำตาลใส่ไปเลยนี่ แต่ของเขาจะเยอะกว่านี้นะแต่เราเอานิดเดียวเพราะว่าเรา เอาไม่เป็น อะไรน้ำของเราจะเดือดหรือยัง
เอาล่ะ
เกือบ
เดือดหรือยัง หัวนี่
ถอยไหมมั่ง
ใบเตยของเราต้นใหญ่ใหญ่
ไอ้อีกแล้วเนาะ
จริงๆเขาก็ที่สางออกแบบ
มันเป็นหอม
นี่สั่งขอดโลเหอะเฮ็ดอีใส่เกะ
อืม มันน้อยกันด้วย
เล็กๆเอง
ใส่น้ำใส่นี่ใส่น้ำตาลไว้มั้งจ้ะ
ใส่นี่กันใส่นี่ต้มมือหอมนี่เองนี่ใส่ลงไปเลยนะคะนี่ โอ้โหหอมแน่นอน
อืมรสชาติฮะ
อะไรเอานี่นั่น
อืม
เอานั่นนะเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย เอา
ปากมัน
ปากนี่เป็นตักเต่าอะไรหรอ
ได้อยู่แท้
ใจโก
กบมันชาติ
ให้ชอบว่าเอาปาก
โกไฟชอบนี่
เพราะว่าเล็กต่อเล็กไงอันนี้กับมันเล็กอันนี้กับมันเล็กไง
เอาเหรอ อุ้ยจะบอกของเขาว่าเต่าเป็นนี่
เออเขาก็ตอนนี้เสร็จ
แต่เขาต้องกันไว้
กันไว้บะกบให้ชาติบะ
อ๋อ
พอมันเรียกคนนี้ ไฟชอบนะพอ
<laughs> อุ้ยหอมมากเลยเนาะกลิ่นหอม
ไม่ต้องหาซื้อคนนี้
แล้วนี่ นิดเดียว
เออนั่นเออ
อืมอืม
ถามน้องนั่นนี่นะซื้อของเรา
ขอ
ทำไมแล้วรู้อ่ะทำไมได้คน
เหมือนทำเล่นๆเลยแต่ตั้งใจมากนะเนี่ย แต่ตั้งใจมากเลย
มากเลย
ตั้งใจมากๆเลยค่ะเฮ้ยจากที่มีจีนเหรอ
แอปเปิล ยี่ห้อแอปเปิล
ชิมคนละคำมันนะ <laughs> โหเหมือนกันอยู่นะ
ไม่ปิ้งย่างเหรอ
<laughs> เพิ่มเติมคือกันอ๋ออันนี้เป็นนั่นเนี่ยเนาะ
เออ
อยากเป็นเติมไหม
ไปซื้อ
สาวๆมานั่งให้กำลังใจหน่อย <laughs> นั่งให้กำลังใจหน่อย เดี๋ยวจะทำให้กินเองนะ
เดี๋ยว
ไม่งั้นก็ทำให้กินเอง
บอกเลยมันแล้วก็
มา ตรงนี้เลย <laughs> มีสาวคนหนึ่งแอบ อยู่ข้างหลังอยู่นะมาลี่ มาลี่ นี่น้องแป้งหอมก็อยากมายิ้ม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 อยู่นั่นแหละ
ยังเด็กอยู่ เราให้โตก่อนอย่างเงี้ย
โตให้เป็นนางเอกเลย
นี่คือจะไปเป็นนางเอกของรถเลยใช่ประมาณ
จริงๆมันจะหวานมากเลยนะอันเนี้ย พอแล้ว
ฝอยทองฝอยทอง
ฝอยทอง มันจะเป็นสีทอง
ขนมไทย มาเปลี่ยนสูตรมันสูตรไม่ครบก็เลยเป็นขนมเชียงตุงอย่างเงี้ย
ใช่ <laughs> สูตรมันไม่ครบก็เลยกลายเป็นขนมเชียงตุงไปแล้วนะคะ
ไม่ชอบเลย
แต่ว่าถ้าวันนี้อ่ะคือแบบทำยังไงก็อร่อยเพราะว่ามีสาวๆอยู่ด้วยนะ
คอนโดก็เป็นด้วย
ถ้าอยู่คนเดียวได้กินยังไงก็ไม่อร่อยนะไม่อร่อยเลยสักนิดเดียวอันนี้มันมีเพื่อนๆอยู่ด้วยไง หูเดียวกันอะไรเยอะนี่ถึงขั้นตอนที่แบบว่าน่าลุ้นมากติ้ง <laughs> เฮ้ยไม่ได้ต้องจานอะไรเอากำเล็บปองอะไรมันเป็นเซียนดีหูใหญ่อินเปียกเกี่ยวกับ <laughs> จะอี จะเป็นหรือเปล่านี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แต่ว่ามันไม่เวลกลม
เริ่ม เฮ้ยนั่นพ่อนนี่กับพอน
พูดปวดเลยไว้อิน <laughs> เหมือนไม่น่าได้เนี่ยเดี๋ยวพี่มีปล่อยมันลงก็เร็ว
ประมาณ
หูมันน้อยเยอะ หูมันน้อยเลยเขาต้องบีบมัน
ฟังมาไม่ถูก
<laughs> อีมันไม่ถูกว่ากิบออกแอก เอา ปิดละ <laughs>
ใจมันต้อง
จะได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรให้มันเดือดอย่างนั้นเนี่ยมันไม่เดือดเกินหรอก
เออเนอะ
อ๋อให้เถอะไฟมันก็ไม่สม่ำเสมอเนาะ นี่
โอ้ไฟทองแน่ๆไฟพังแน่ๆมันเตากะให้มันสู้กันกะ
ไฟทางแน่ๆไฟล้างจานเนี่ย ไฟล้างจาน เปิดมันซุกเกอร์มาต่อ แค่มันเวเซียนนะมันบริสุกก็เร็วเออนั่นนะ
ให้เส้นเดียวกันหนอมเจ้าหันมีลายเส้นกันกะ มันนั่งเปิดอ่ะ
สู้กับจี้แหละอันนี้ออกมาหลายเส้นกัน
เซียนเดียวเกิน
ยิงมาละยิง
จะเป็นยังไง
ยังไงล่ะเธอ
เป็นไงล่ะเธอ เละเทะแล้วเธอ น้องเป่งหำ นะ
ตัว
ไม่แล้วแป๊บเดียวก็สุกแล้วใส่ไป
เอาออกเลย สุกอะ ใช่แล้วอย่าก็เอามาจุบน้ำมันนะ เอามาจุบน้ำจุบกับจุบมาคือมันเย็น
จุ่มน้ำของหวานนะ
แล้วก็เอา
เอีย
เออ
แรกอะ
เอาออกเลย
เอาออกอะแต่เนี้ย
เสร็จแล้ว วางกัน โอเค
เป็นอยู่แต่มันเป็นก้อนหน่อย
เอา
โอ้นี่กัน
ทุกคนลุ้นมากนะ <laughs> ทุกคนลุ้นมากนะนี่ หน้าตาลุ้นเลยมันเป็นอะไร อ่ะชิมดู พี่หอมแก้วชิมดูก่อนนะเกรดสุดในวง
นี่
<laughs> ไม่กินละ <laughs> เหมือนเราไม่กินละ
เล็กสุดในวง
เราสุกไม่มอง
<laughs> เล็กสุดในวงนะคะนี่
นี่นะคะ
นี่
อืมอร่อย
อะไร <laughs> กับนอกลืมใดไหม
หอม ยอดอืม
<laughs> สุดยอด <laughs> นี่พี่หอมแก้วผ่านไปนะคะแล้วก็อะไรน้องอะไรจะไม่ได้อีกนะ <laughs> น้องจันทิพย์ลองชิมดู
สันทิพย์น้องสันทิพย์
เป็นยังไง คนละคำคนละคำ
ถ้ามันกรอบจะ
อร่อยมากเลยเหรอ
อยากให้ไปกรอบก็ไปทอดสิ
ถ้ากรอบอ่ะ
แต่มันไม่ทันกรอบนะคะมันนุ่มๆ
แต่น้ำมันเดือดๆแล้วก็ทำไอใส่ในหม้อกระทะเลยก็จะเป็นฝอย
ทอดหอดเปล่า
เป่า <laughs> อย่าลืมเป่าด้วยนะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยอะ
น้องงาม
<laughs> นี่ น้องอามนวลนี่จะจำได้ที่สุดว่าชื่อเหมือนน้องอามนวลนะคะนี่
น่ารักไม่แพ้น้องอำนวลบ้างกัน
น่ารักเหมือนกันทั้งสองเลย
เยียบไป
<laughs> อร่อยจริงไม่อร่อยจริงไม่รู้เยี่ยมหมดเลย
ถือว่าสำเร็จอยู่นะ
เหรอ
อร่อยไปแบบนึงนะ
เดี๋ยวน้องบุญฟองต้องชิมดูแล้วแหละเพราะว่าไม่เชื่อสาวๆนี่เพราะว่าน้องชอบกินหวานไง
อร่อยไปแบบนึงอยู่นะ โอ้หวานมากเลยแหละคุณฟอง
สวยดาว
เลือะ
อร่อยหวานอ่ะ
หวานเหรอ หวานมากเลยเหรอคาวไหม
ไม่ขาว
ไม่คาวเลยหอมใบเตย
ไม่คาวแล้วก็มีอีกคนนึงน้อง
น้องนวล
น้องนนทิพย์
นนทิพย์ อ้าวมาหน่อย ไปแล้วยังไม่ได้ชิมเลยน้องเหมยชิมก่อน
นี่ให้ตากล้องชิมก่อน
น้องเหมยชิม
ตากล้องชิมเลยตากล้อง
ตากล้องผู้ช่วยตากล้องก็ไปชิมไป
ตากล้องคนสวยนะ
<laughs> อันนี้ผมหน้าม้าใครตัด
พี่วงตัดให้
<laughs> อยู่ดีๆไม่มีอะไรทำน้องเหมยไหนดูผมหน่อยแล้วก็ตัดคราบ
สวยจังเลย ทำทรงไหนก็น่ารักน้องเหมยอ่ะ
<laughs> ได้แบบเลย ไหนชิมดูสิ เป็นเยี่ยงไง
หวานมาก
ฮัลโหล
ใช่แล้วหวานมากเลย
เหรอน้องเก่งติ๊บน้องเก่งติ๊บ
ไปเลยไปชิมเลย
เร็วเร็วเร็ว
เอ้ยอะไร
เร็วเร็วชิมคำหนึ่ง
นี่จะเป็น
เนี่ยน้องแป้งหอมจะแย่งแล้วน้องแป้งหอมอยากกินมากเลย
รุ่นเร็วกับน้องเหมยนะ
น้องเหมยเพื่อนน้องเหมยนะหน้าตาโอ้โหสวยทั้งสองเลยถ้าสองสาวนี้โตมานี่นะหนุ่มๆเต็ม
เปิดเจ็บแล้ว
<laughs> อร่อยมาก นี่
อร่อยอยู่
นี่น้องบัวฟองต้องชิมดูละ
นี่เขาเป็น ลูกพี่ชายของหางแก้วเองนะคะ
นี่ แต่ว่ามันไม่เป็นเส้นเป็นเส้นเหมือนของเขาเนาะแต่ว่ามันเป็นแบบว่าหยิบๆแต่ว่าเราต้องชิมดูแล้วแหละรสชาติจะเป็นไง
ฝอยทองคำ
เปิ้ล
ไม่เหมือนของเขาเพราะของเขาจะหนึบๆนิดนึงแต่อันนี้มันเหมือนไข่เจียวเลยอะถ้าเรา
ไข่เจียวใส่ไข่เนาะ
ไข่เจียวแล้วก็หวานนิดนึงแต่ความคาวนี่น้องเคยกินผอยทองที่ประเทศไทยเขาทำนะ เขาจะบอกว่าหวานมากๆนะคะแค่เคี้ยวไปก็หวานแล้วก็อีกอย่างก็คือแบบ ยังไงอะไม่มีความคาวเลยนะคะแต่อันนี้คาวแล้วก็
ขาวเออ
หวานนิดหน่อยเองไม่หวานมาก แล้วก็มีแบบว่ารสชาติ จืดนิดนึงมีน้ำเข้านิดนึงน้ำเข้านิดนึง แต่อร่อย
โอ้โหพี่ฟอง อร่อยมาก
หวานมากเลย
อ่ะ
ไข่เมื่อกี้ไข่เจียวใส่ไข่แล้วนะไข่เจียวใส่น้ำตาล ติดตลอดเลย
เนาะ
ไข่เจียวจะมาใส่ไข่
ถ้ามีน้ำมันนี่แบบว่าออกทางเดิมแน่นอน
อืม
เพราะมันคาวนิดนึงแล้วก็หวาน นี่ก็จะเป็นที่แบบว่าทำขนมไทยนะคะ ซึ่งอร่อยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าแพ้ของที่ขนมไทยที่เขาทำอยู่แล้ว ขนมฝอยทองที่เขาขายอยู่แล้วเนาะมันก็ต้องแพ้อยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่มีครบเครื่องแล้วก็อีกอย่างก็เราทำแบบ อยากลองชิมดูในฝีมือของสาวเชียงตุงดูนะคะ ซึ่งไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนจริงๆ <laughs> ทำยังไงก็ไม่เหมือนนะคะ ต้องมีอะไรน้ำอะไรนะดอก
ดอกมะลิ
มะลินะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ